คุณหมอคะ กินชาเขียวมัทฉะกับมะนาวดีจริงไหมคะ
คำตอบสั้นๆเลยนะฮะ ดีจริงครับ แต่ต้องกินสูตรแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆชอบดื่มแบบไหนมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ข้อที่1เนี่ยมัทฉะที่เพื่อนๆเลือกต้องเป็นมัทฉะแบบพรีเมียมพรีเมียมหมายความว่าไง หมายความว่าปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี ถ้าจะดีคือแบบออร์แกนิก อันนี้คุณภาพสูงกว่า 2 นะครับ มัทฉะผสมกับมะนาว บีบมะนาวลงไปหน่อยนะ แต่ไม่เอาไซรัปนะครับ ห้ามไซรัปมะนาวเลยนะ ไม่งั้นไม่ค่อยได้ประโยชน์นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยหมอจะมีเสี้ยวมะนาวไปด้วยนะครับ เจ้ามะนาวจะเป็นเลมอนหรือจะเป็นไลม์ก็ได้นะครับเขาจะช่วยดูดซึมสารสำคัญตัวหนึ่งครับคือ EGCG EGCG เนี่ยเป็นหนึ่งในแคเทชินที่พบมากที่สุดในมัทฉะนะฮะไม่ใช่แค่ชาเขียวนะ แต่ต้องเป็นมัทฉะนะครับ4ครับเราจะต้องไม่ใส่นมวัว หรือนมทุกอย่างเลยนะฮะเราจะเอาน้ำเปล่า น้ำเย็น น้ำแร่มัทฉะแล้วก็มะนาวครับไม่หวานไม่น้ำเชื่อม ไม่ไซรัปถ้าจะใส่น้ำผึ้งนะครับแค่ 1 ช้อนชาก็พอนะครับลองนำมาใช้กันดูนะครับแล้วเพื่อนๆจะสมองตื่นตัวไม่ง่วงผ่อน